ในชีวิตที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาไม่รู้เลยว่าจะยืนยาวไปอีกสักเท่าไหร่ แต่เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วควรสร้างคุณงามความดีเอาไว้ให้ใครใครได้จดจำให้ได้สักอย่าง ขอให้ใช้คุณธรรมนำทางเราจะสร้างสันติสุขให้เกิดกับทุกคนบนโลกใบนี้ส่งมอบสิ่งดีๆให้แก่ทุกคนรอบตัว ขอให้มีความรักความเมตตาต่อให้กันเพราะสิ่งนั้นจะทำให้เรามีความสุขการมีน้ำใจความซื่อสัตย์จัดเป็นคุณธรรมข้อใหญ่ทำได้ก็เป็นที่ยอมรับของผู้อื่น แม้บางครั้งเราอาจจะแตกต่างให้เราใจเย็นลงบ้างเพื่อยอมรับความคิดกัน อยากสำเร็จในชีวิตต้องมีคิดในความขยันมีวินัยไม่เอาเปรียบกันและกันจากใจเรานั่นคือผู้เสียสละอย่างแท้จริงมุ่งมั่นด้วยใจที่เข้มแข็งในของ
ไม่เคยแม้จะ หงุดหงิดใส่เรา ท่านทำทุกอย่าง เพื่อให้เรามี
สวัสดีค่ะ
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกดีมากเลยเพราะว่าได้ความรู้รอบตัวแล้วก็คุณธรรมที่ทุกคนต้องมีในตัวแล้วก็ในจิตใจค่ะ ทุกศาสนาก็มีทุกคนค่ะ ข้อ ซื่อสัตย์
มีน้ำใจเมตตาค่ะ ช่วยเหลือผู้อื่น เสียสละ มีวินัย
อยากค่ะ เพราะว่า
มันสนุกค่ะฟังแล้วไม่น่าเบื่อ
สนุกค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำค่ะ สนุกสนานแล้วก็ความรู้ที่ดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคณิตศรวาริศรีชื่อเล่นชื่อว่าภูมิ อยู่ห้องป .6/1 ครับ อยู่ที่โรงเรียนมารีวิทย์ระยองครับ ในการอบรมครั้งนี้ ผมได้เรียนรู้เรื่องคุณธรรมและความดี เช่น สามัคคี อดทน ขยัน หรือซื่อสัตย์กตัญญู ช่วยพ่อแม่ในการทำงานครับ ช่วยคนอื่นในการเก็บขยะกวาดโรงเรียน หรือช่วยคุณครูยกของครับ ครับผมเพราะว่าจะได้เรียนรู้ในเรื่องต่างๆอีก อย่างเช่นความซื่อสัตย์ความ สามัคคีความดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อ นายอมรเทพทวัฒน์นะครับหรือมาสเตอร์อูวันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ทางค่ายอบรมของปราสาทสัจธรรมนะครับได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับคุณธรรมแก่นักเรียนระดับชั้นป .5 ผมก็ รู้สึกยินดีนะครับและก็รู้สึกว่า ค่ายนี้หรืออบรมนี้มีประโยชน์แก่นักเรียนซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้คุณธรรมที่นักเรียนทุกคนต้องมีซึ่งรู้สึกว่าการอบรมนี้มากๆเลยครับก็มีทั้งกิจกรรมที่สนุกนะครับเด็กๆเข้าใจคุณธรรมได้ครบถ้วนนะครับผมก็ถ้าโอกาสหน้าก็อยากจะให้มาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะให้เด็กๆได้มีคุณธรรมในทุกๆระดับชั้นนะครับผม ก็ขอบคุณทางโครงการมากๆนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูวิชุดาจันเทศนะคะ หรือว่าคุณครูจุ๋มที่เด็กๆเรียกกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูได้พาเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มาเข้าอบรมกับทีมวิทยากรจากปราสาทสัจธรรมค่ะ ในโครงการปลูกฝังคุณธรรมนำสู่สันติสุขนะคะ ซึ่งวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ วิทยากรทุกๆท่านนะคะ ที่มาให้การอบรมกับเด็กๆนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยมีคุณธรรมเพิ่มมากขึ้น ได้เรียนรู้คุณธรรมทั้ง 12 ประการ และสามารถนำไปปรับใช้ในชั้นเรียน แล้วก็ยังสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้ ถ้ามีโอกาสนะคะ ครูจุ๋มหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เจ้าหน้าที่ทีมวิทยากรจากปราสาทสัจธรรม จะมาอบรมคุณธรรมให้กับเด็กๆโรงเรียนมารีวิทย์ระยอง ในรุ่นต่อๆไปอีกเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณธรรมที่เราต้องทำเรามาท่องจำ